Banyak sekali
Bawa masa sih kok?
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Woman Gardening จะมารีวิวเซียนท้อหรือม่อนไข่ให้ทุกๆคนได้ชมกันค่ะ นี่คือม่อนไข่ที่เด็ดจากต้นเมื่อสามวันที่แล้วนะคะ แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็น ไม่ได้บ่มอะไรเลย คือวางไว้ในตู้เย็นมันก็สุกแล้ว เนื้อเหนียว คล้ายๆมันเลยอ่ะ เมล็ดใหญ่ด้วยมีรากออกมาด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวกลับไปเพาะต่อ ผลไม้นี้ก็คือได้มาจาก อ่า ตอนไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ เราไปเที่ยวเชียงใหม่กันแล้วก็เห็นผลไม้ตามข้างทางค่ะ คือเราไม่เคยกินผลไม้เซียนท้อนี้เลย พอได้เห็นผลไม้นี้แฟนเขาก็บอกว่านี่ผลไม้อะไร เราก็เลยลองซื้อดูกัน ลองซื้อดูกัน แล้วก็ชิมอร่อย ก็เลยเก็บเมล็ดกลับมาปลูกค่ะ ตอนนี้สามปีแล้วได้ผลออกมาให้เราได้กินกันค่ะ ลองชิมกันเลยนะคะ
Ah,
Enak gak? Enak ya? Abed enak gak?
enak.
Rasa gimana?
Kayak apa-apa gitu.
Kayak apa?
Nggak tahu.
Avocado? Seperti avocado gak? Seperti terong? Seperti terong juga ya? Mau lagi? Mau?
Dikit lagi.
Ini lagi? Seperti enak juga ya? บอกไม่ถูกอะว่าเสียงมันมันไม่เหมือนเหมือนกับอะไรอะเนาะ บอกไม่ค่อยถูก
Aku mau coba lagi.
Abe mau coba lagi.
Dan udah
มีความรู้สึกว่ากินแล้วมันคล้ายๆเหมือนมัน เหมือนหัวมันอะไรพวกนี้แต่ว่าหวาน หวานมากเลยค่ะ ตอนที่ว่าไปซื้อที่เชียงใหม่ก็หวานแบบนี้รสชาติเหมือนกันเลยกับมาปลูกที่นี่ Apa mau lagi?
Mau.
Ya.
Mas, nanti Mama coba lagi. อร่อย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่าออกมารสชาติเป็นไง หวาน มัน เหมือนทุเรียนนิดๆ เนื้อนิ่ม ละมุน
Ah.
เหมือนละมุดด้วยค่ะ เหมือนอะโวคาโดลองบอกอันอื่นดู
Mama,
อันนี้ดีกว่า
Mama,
ยาสยาง
sini,
นี่ค่ะเนื้อ
sini.
เนื้อมันสุกแก่มากแล้ว
Mama, kamu ini ya,
อะ
kamu itu.
Ya, nggak apa-apa. Apa emang lagi?
Mau, apa mau gitu?
Sudah. Hmm.
Apa mau itu gitu?
Oh ya.
Mama, sini situ.
Oke, nanti mama ke sana ya, sebentar ya.
Mama, Ma,
Ya.
sini.
Oke,
Coklat.
Ya, coklat.
Bukan coklat, coklat.
Ya, coklat.
Bukan coklat. Mana coklat? Halo guys. Kamu review sobat. Kamu berani di sekolahan kamu ngomong, kamu nanya kamu nanya,
เนื้อเซียนท้อที่ได้ชิมนะคะเมื่อกี้มีความรู้สึกว่าเนื้อนุ่ม ละมุน เหมือน มันหวานแล้วก็ผสมกับอะโวคาโด เหมือนกับละมุด ละมุดหวานหวานมากค่ะ แล้วก็ มีทุเรียนเหมือนกับทุเรียนนิดนึงด้วย ในความรับรู้ลิ้นของพี่เองนะคะ อันนี้ก็คือ ผลเซียนท้อนี้ได้มาจากบ้านพี่สาว บ้านพี่สาวเขาก็คือได้ต้นพันธุ์มาจากเมล็ดตอนที่พี่กลับไปเมืองไทยค่ะ ก็คือไปซื้อผลแล้วก็หิ้วกลับมาแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะเอง หลังจากนั้นประมาณสองปีครึ่ง มันก็เริ่มออกดอก พอออกดอก แต่ยังไม่ติดผลเลยนะคะ รอประมาณ สองสาม ครั้ง ก็คือติดผลให้กินค่ะ ติดผลตลอดเหมือนกับละมุดเลยค่ะ
Udah besar, kita bikin. Pakai sendok.
Ya. Iya, masuk. Hmm.
Oh, sini ada semut.
Oh, oh tak siwakan ngomong jengkolku apik tenan. Kabeh wong Siwalan ngomong jengkolku apik tenan.
Ewan sini ben Ewan. Ya.
Eh, makan Mas.
อืม
Mek. Makan sana.
นี่คือเมล็ดค่ะ มีรากแล้วด้วย เดี๋ยวเก็บเอาไว้ไปเพาะไปปลูกต่อเลยค่ะ ที่เมืองไทยหาซื้อได้ง่ายที่เชียงใหม่มีขายเยอะค่ะ เมื่อสามปีก่อนตอนที่พี่ซื้อพี่ซื้อมากิโลละ สี่สิบห้าบาท มีมีแบบ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์เล็กประมาณสามสิบไซส์ใหญ่สี่สิบห้าซื้อมาปลูกแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะเอง ออกผลเร็วค่ะ เนื้อก็หวาน ปลูกที่เมืองไทยกับ ปลูกที่อินโดนีเซียรสชาติเหมือนๆกันเลยค่ะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลง ลองหาดูหาชิมกันนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวเซียนท้อไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ